สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่สำลีสุทธจิตโตวัดถ้ำคูหาวารีบ้านซำนกจิบอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2559 นะครับ นะฮะชื่อรุ่นว่ารุ่นอุดมพรนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน หลายรุ่นนะครับผมของหลวงปู่สำลีนะครับผมหลวงปู่สำลีก็จะเป็นปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานหลวงปู่หลุยจันทสาโลวัดถ้ำผาบิ้งนะครับหลวงปู่หลุยนี่ท่านก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาในยุคแรกๆของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมหลวงปู่สำลีท่านจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หลุยอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญหลวงปู่สำลีสุทธจิตโตรุ่นนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ฟั่นนะครับผมแล้วก็ ชื่อรุ่นว่ารุ่นอุดมสมพรนะครับผมก็ไปพ้องกับชื่อวัดของหลวงปู่ฟั่นด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งในจำนวนหลากหลายรุ่นเหรียญของ หลวงปู่สำลีนะครับผม นี่ฮะ ก็ พุทธลักษณะนะครับของเหรียญนะครับผม ก็เป็นเหรียญทรงไข่นะครับความกว้างนี่จะอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ส่วนสูงของเหรียญนะครับผมจากขอบด้านล่างจนถึงปลายเหรียญด้านบนนะครับผม4เซนติเมตรนะครับผมเป็นเหรียญที่ไม่ได้เจาะรูหูเหรียญไว้นะครับผมแต่ว่าลักษณะสวดทรงอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นฮะลักษณะจะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ฟั่นเลย นะครับเป็นรูปของหลวงปู่สำลีในลักษณะ ผินข้างครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์สำลีสุทธจิตโตนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะครับผมหน้ากากทองฝาบาทนะครับ ลักษณะวิธีการ จัดสร้างก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับผมปั๊มเป็นเหรียญนะครับผมแล้วก็ปั๊มเป็นแผ่นหน้ากากนะครับผมมาครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความละเอียดอ่อนในการจัดสร้างนะครับผมเหรียญอาจจะเป็น ล่องเว้าแอ่งลงมานะครับผมจากขอบยกสูงนะครับผมเข้าไป ชนหลวงปู่สำลีที่อยู่ตรงกลาง เส้นพื้นนะครับผมจะปรากฏเป็นเส้นรัศมีนะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับถ้าเหรียญได้รับความนิยมต่อไปนะครับผมเส้นสายรายละเอียดพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นประโยชน์กับการพิจารณาความแท้เก๊นะครับผมแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ในการจัดสร้างในการแกะพิมพ์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับผมก็จะมีชื่อรุ่น อุดมสมพรนะครับผมแล้วก็อักขระลายยันต์ที่เรียกได้ว่าเป็น signature และเป็นยันต์ครูของหลวงปู่สำลีนะครับผมก็คือยันต์ อะอิอุนะครับผม เป็นขอมทำแบบลาวโบราณนะครับผมอันนี้จะเป็น หัวใจพุทธศาสนานะครับผมเรียกได้ว่า ตัวยันตัวนี้นะครับผม บรรจุอยู่ที่ใดนะครับผมเทวดาเทพก็จะเข้าคุ้มครองรักษานะครับผมความเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับตรงกลาง จะเป็นรูปอัฐบริขารนะครับผมเป็นอัฐบริขารเครื่องใช้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระกรรมฐานนะครับผมก็มีบท ก็มีบาทนะครับผมกาน้ำกรดนะครับผม ปีศักราชในการจัดสร้างก็ 2559 นะครับผมเขียนวัดถ้ำคูหาวารีนะครับผมชื่อเดิมก็คือวัดถ้ำน้ำนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมอยู่บ้าน ซำนกจิบตำบลโคกขมิ้นนะครับผมเองก็เคยไปกราบหลวงปู่หลายครั้งฮะหลวงปู่ถือว่าเป็นพระสุปฏิปันโนที่มีปฏิปทา ที่ ในการปฏิบัติที่แน่วแน่นะครับผมท่านปฏิบัติอยู่ที่นี่มีถ้ำ อยู่ สองถ้ำด้วยกันนะครับผมก็คือถ้ำน้ำแล้วก็ถ้ำใหญ่นะครับผมถ้ำใหญ่ที่อยู่วัดถ้ำคูหาวารีนี้จะ ไปทะลุกับถ้ำข้าวสารหินซึ่งอยู่อีกฟากเขาหนึ่งนะครับผมส่วนถ้ำที่เป็นชื่อของวัดจริงๆก็คือถ้ำน้ำนะครับผมจะมีน้ำผุดออกมาจาก ในโพรงถ้ำอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ใช้สอยภายในวัดได้ตลอดทั้งปีตลอดจนถึงชาวบ้านนะครับผมที่อยู่ด้านล่างเขาลงไปก็ได้อาศัยใช้บริโภคอุปโภคนะครับผมจากน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำนี้นะครับผมก็เลยตั้งเป็นชื่อถ้ำน้ำนะครับผมวัด ก็ ตั้งให้พ้องกันว่าเป็นวัดถ้ำคูหาวารีนะครับ ความสำคัญของวัดถ้ำคูหาวารีนี่จะเป็นที่ เก็บ เตาเผาศพนะครับผมเตาเผาสรีระสังขารของหลวงปู่หลุยจันทสาโลนะครับก็ไม่ได้เก็บไว้ที่ถ้ำผาบิ้งนะครับผมหลวงปู่ได้ หลวงปู่สำลีได้มาเก็บรักษาไว้ที่นี่นะครับผมก็จะมีวิหารนะครับผมซึ่งใช้เก็บอัฐบริขารตลอดจนถึงเตาเผา สรีระสังขารของหลวงปู่หลุยที่ว่านี้นะครับผมอยู่ที่วัดถ้ำคูหาวารีนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆถ้ามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติพระกรรมฐานนะครับผมตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีก หมุดหมายหนึ่งนะครับผมในเรื่องราวของหลวงปู่หลุยจันทสาโรที่เป็นพระกรรมฐานที่เป็นลูกศิษย์ยุคแรกๆของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะเหรียญจัดสร้างได้อย่างสวยงามนะครับ นี่ฮะ เหรียญปั๊มได้หนามากนะครับผมแล้วก็รายละเอียดบนตัวเหรียญเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความสวยเรียบแบบมีเสน่ห์นะครับผมเห็นไหมฮะพื้นเหรียญนี่จะเกลาให้ เรียบไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าช่างเขาก็ ทิ้งให้เป็นรอยรัศมีนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ นะฮะพระอาจารย์สำลีสุทธจิตโต เหรียญก็มีอยู่มากมายหลายเนื้อนะครับผมมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นเนื้อนวโลหะเนื้ออันปาก้าเนื้ออันปาก้าหน้ากาก ฝาบาทแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนี่ก็จะเป็น เหรียญที่ ใช้แจก กับคณะกรรมการนะครับผมแล้วก็มีเหรียญที่เป็นเนื้อล่างก็คือเนื้อฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงด้วยนะครับผมนะฮะมีการตอก serial number นะครับผมเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้ตอก295นะครับแล้วก็มีตอกโค้ดสอเสือนะครับผมซึ่งเป็นตัวย่อของชื่อหลวงปู่นะครับหลวงปู่สำลีครับนี่ฮะ ด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลังก็ มีการกลึงทำเส้นแบบรัศมีออกจากอัฐบริขารฮะ สวยงามครับ มีอีกหลายๆรุ่นนะครับผมก็ ถ้าได้มาใหม่ก็จะทยอยนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์นะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่ ในสายพระกรรมฐานนี้บางองค์ไม่ได้แสดงตัวนะครับผมแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดหรือลูกศิษย์ลูกหาที่สัมผัสได้ถึงบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ก็ได้ทำการขออนุญาตจัดสร้างไว้นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้มีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ใดนะครับผมก็เห็นในส่วนนี้ก็นำมาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับรู้รับทราบกันอีกทีครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ